จำไดหรือเปล่าเมื่อครั้งที่ท่านตรสสรู้และประทับอยู่ที่ใต้ต้นโพท่านบอกว่าปราบใดที่พุทธบริษัททั้งหลายยังไม่ต้านมัในพระรรมทั้งมนุษย์เทวดายังไม่บรรลุมรรคผลและพระพุทธศาสนายังไม่เผยแผ่ไพศาลไปทั่วสารทิพย์แล้วราบนั้นจะยังไม่บริญนิพพาน ถึงตอนนี้ท่านก็สมประสงค์แล้วจงปรินิพานในวันนี้เถิดจะทรงทำประโยชน์แก่สัตว์โลกให้ละปากต่อไปทำไมพญามารท่านอย่าได้ทุกข์ร้อนวิตกกังวลใจให้วุ่นวายไปเลยนับแต่นี้ต่อไปอีกสามเดือนเราจะปรินิพาน ขอให้ท <laughs> ่านร้าเสวาน